จังหวัดศรีสะเกษร่วมทำบุญตักบาตรแด่สามเณรที่ร่วมบรรพชาภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติ นายสุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าที่วัดมหาพุทธารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ นายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้นำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านพ่อค้าประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่สามเณรที่ร่วมโครงการบรรพชาภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสทรงมีพระชนมายุครบหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยพระวชิระสิทธิธาดาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษได้มอบหมายทีมพระพี่เลี้ยงนำสามเณรทั้งหมด เก้าสิบสาม รูปที่สมัครใจร่วมโครงการบรรพชาภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุครบหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งซึ่งข้าวสารอาหารแห้งเหล่านี้ทางคณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษจะได้นำไปช่วยเหลือครอบครัวผู้ยากจนผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสผู้ป่วยติดเตียงโดยนำไปร่วมสมทบกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษเพื่อนำไปช่วยเหลือและเยียวยาจิตใจกลุ่มคนเปราะบางทั้ง ยี่สิบสอง อำเภอขณะที่สามเณรในโครงการบรรพชาภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติเหล่านี้ต่างเป็นตัวแทนกลุ่มเด็กและเยาวชนจาก ยี่สิบสอง อำเภอที่ได้ใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอมพร้อมใจทำความดีด้วยการบรรพชาเฉลิมพระเกียรติเพื่อให้ตนเองได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนาได้สัมผัสหลักธรรมคำสอนและเข้าใจถึงความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่อยู่คู่คนไทยมาช้านานและเป็นศูนย์รวมจิตใจคนไทยทั้งชาติ วัชรพงษ์อิ่มทองสุขถ่ายภาพกิตภาสกล้วยนิดข่าวสุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน